สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโจ้นะครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายที่บ้านนะครับ โดยถ้าที่บ้านมีโซฟานะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการออกกำลังกายที่บ้านนะครับ จากท่าแรกนะครับ จากการที่เรานั่งดูทีวีนานๆนะครับ อาจจะเกิดการเมื่อยการล้านะครับผมก็แนะนำว่าไม่ควรนั่งนานๆ ชั่วโมงนึงควรจะลุกออกไปทำอะไรสัก 10 นาทีหรือ 5 นาทีนะครับทีนี้ถ้าเกิดไม่รู้จะทำอะไรก็ลองมายืดเหยียดบนโซฟานะครับนี้ผมจะแนะนำท่านะครับท่าแรกเลยนะครับถึงว่านั่งบนโซฟานะครับ นั่งขยับออกมานิดนึงนะครับไปปลายโซฟานะครับโอเคทีนี้ค่อยๆยื่นขา ออกมากระดกปลายเท้าขึ้นนะครับค่อยๆสไลด์มือลงไป ปึ๊บถึงแค่ไหนถึงแค่นั้นนะครับไม่จำเป็นต้องแตะปลายเท้าได้นะครับถึงแค่ไหนจับไว้แค่นั้นแล้วค้างไว้สัก10 วินาทีนะครับแค่นี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆยกตัวขึ้นมาทีนี้ครับงอขาเก็บเข้ามาสลับข้าง ยืดไป ถึงเท่าไหนเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องแตะปลายเท้าอย่างนี้นะ โอเค นี่ครับแค่นี้เองเสร็จแล้วยืดขาจะได้กล้ามเนื้อส่วนแฮมสตริงนะครับ โอเคท่าที่2นะครับจะเป็นการเหมือนเรานั่งปกติเลยขยับก้นมาที่ปลายโซฟานิดนึงนะครับ ไขว้ขาเหมือนนั่งไขว่ห้างแต่เป็นเลข4อันนี้นะครับยืดตัวขึ้น ค่อยๆก้มตัวลงไปเราจะรู้สึกตึงบริเวณนี้ค้างไว้เหมือนเดิมสักประมาณ10 วินาทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคแล้วสลับข้าง เหมือนเดิมข้างนี้มายืดตัวขึ้นก้มตัวลงถ้าก้มตัวไปได้เยอะยิ่งดีเลยนะแต่เราจะไม่โก่งตัวอย่างนี้นะครับจะแอนอกขึ้นแล้วก็โน้มลงไปอย่างนี้ มือไว้อย่างนี้ก็ได้ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ค้างไว้10 วินาทีเหมือนกัน โอเค นี่ครับนี่จะเป็น part ร่างกายส่วนล่างนะครับก็เป็นยืดขาทั้งหมดเลยเมื่อกี้จะได้เป็นกล้ามเนื้อส่วนก้นด้วยนะครับกล้ามเนื้อด้านนอกนะครับ โอเคต่อมาส่วนบนบ้างนะครับก็เป็นยืดกล้ามเนื้ออกถ้าเราดูทีวีนานๆบางทีเราอาจจะนั่งห่อไหล่อย่างนี้นะครับให้เราเอื้อมมือไปจับที่ พนักพิงนะครับจับแค่นี้พอแล้วเราก็บิดตัวไปฝั่งตรงข้าม พอรู้สึกตึงๆแล้วค้างไว้เลยแค่นี้ ที่สำคัญคือหน้าอกครับยืดตัวออกไม่ก้มตัวอย่างนี้นะยืดตัวขึ้นแล้วบิด แค่นี้เองเอาแค่รู้สึกตึงๆนะครับค้างไว้10 วิเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้ลองอีกข้างหนึ่งโอเค จับพนักพิงแล้วบิดตัวมาบิดไปฝั่งตรงข้ามที่จับนะครับแล้วค้างไว้เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ทีนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนท่าทางบ้างเป็นลงไปข้างล่างนะครับท่านี้จะเป็นท่ายืดหลังในส่วนของ lat นะครับ latissimus dorsi นะครับ วางศอกบริเวณปลายนะครับถอยตัวไปค่อยๆถอยตัวลงมานะครับ แล้วทีนี้ทิ้งก้นลงนะครับจนรู้สึกตึงบริเวณหลัง โอเคพอตึงแล้วให้ค้างไว้นะครับ10 วินาทีเหมือนกัน จนรู้สึกตึงบริเวณแลตนะครับหรือกล้ามเนื้อหลังตรงนี้ โอเคแล้วค่อยขึ้นมา นี่นะครับ ท่าสุดท้ายจะเป็นท่ายืดขานะครับเป็นกล้ามเนื้อด้านหน้านะครับให้เราเริ่มต้นโดยการนั่งท่านี้นะครับ ก้าวขาออกไปนิดนึงนะครับ ใช้มือนะครับวางลงค่อยๆเลื่อนขาเข้าไป ขยับตามเลื่อนขาเข้าไป ถ้าเป็นไปได้พยายามให้หัวเข่านะครับ ชิดนี่เลยนะครับนี่ค่อยๆยกตัวขึ้นพยายามทำให้เป็นเส้นตรง นี่นะครับจะรู้สึกตึงบริเวณขาด้านหน้าตรงนี้นะครับ หรืออีก option หนึ่งหากรู้สึกเจ็บเข่าหรือว่าไม่มีพรมนะครับ เอาหมอน support ไว้เหมือนเดิม เข้าท่านี้นะครับ ยืดตัวขึ้นมาแค่นี้เองนะครับแล้วค้างไว้ โอเคแล้วก็ทำสลับข้างทั้งสองข้างเลยนะครับโอเคง่ายๆครับ ครับก็สามารถเลือกท่าใดที่อยากทำก็ได้นะครับง่ายๆที่บ้านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ